สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมา Review Anime เรื่อง Kanojo mo Kanojo จะคนไหนก็แฟนสาวนะครับ เป็นแนวตลกกาวโรแมนติกนะครับคำเตือนมีการเปิดเผยเนื้อหาเล็กน้อยนะครับ Anime แนวโรแมนติกกาวที่ดูได้เพลินๆไปกับความพยายามของนาโอยะ ที่จะทำให้แฟนสาวทั้งสอง นากิสะและซากิมีความสุข ในแต่ละตอนเราจะได้เห็นการแก้ปัญหาและความสุดโต่งของนาโอยะต้องยอมรับว่าผมไม่ตลกกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะ ถึงจะมีซีนตลกกาวๆปล่อยมาเยอะมาก แต่ผมไม่ขำเลยมียิ้มบ้าง ซึ่งผมดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกไปทางโรแมนติกมากกว่าตลกนะ ถ้าให้เทียบกับอโฮเยโง่เนี่ยที่เป็นผลงานคนวาดคนเดียวกันเนี่ย เรื่องเนี้ยลดความบ้าลงนะ ถึงความกาวแต่ยังเต็มสูบเหมือนเดิม แต่มีซีนดราม่าบอกเล่าถึงตัวละครเหมือนกัน การแหกปากตัวละครยอมรับว่าช่วงแรกรำคาญนะ พอดูเรื่อยๆอ่ะเริ่มชินรวมถึงมุกตลกและความเพี้ยนของตัวละครด้วย เลยดูแล้วไม่เบื่อและตามได้จนจบ ผมชอบดนตรีประกอบเรื่องนี้นะ บิ้วเหมือนละครไทยดี <laughs> ในส่งงานภาพนะครับ ได้ค่ายเทศกะโปรดักชั่นมาทำนะ ซึ่งเคยมีผลงานอย่างแฝดห้าภาคหนึ่ง ที่งานเผาหน้านีโนะบานยังเป็นภาพจำมาจนถึงตอนนี้ มาแก้มือได้อย่างดีกับเรื่องอาเดจิทูชิมาบุระ ซึ่งเรื่องนี้ผมชอบมาก พอมาเรื่องนี้นะ งานภาพโดยรวมถือว่ามาตรฐานปกติ ไม่ได้มีฉากที่สวยงามอะไร ซีนเผามีเป็นระยะ โดยเฉพาะหน้าตาตัวละคร บูดเบี้ยวเห็นชัดเจน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยแม้กระทั่งหน้าอกตัวละครยังโดน nerf ครับ ในส่วนตัวละครนะครับ ตัวละครหญิงออกแบบมาได้น่ารักมากเลยนะ ซากิแฟนสาวคนแรกที่คอยจัดการความเพี้ยนของนาวยะ และยอมรับในการคบซ้อน ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ถูกต้อง นากิสะแฟนสาวคนที่สองที่มีนาโอยะเป็นแรงบันดาลใจในการพยายามทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้คนที่ชอบตกหลุมรัก ซึ่งเธอมีอดีตที่น่าสนใจนะ เป็นคนที่เรียนรู้ช้าแต่ไม่ยอมแพ้ เธอพยายามหาสิ่งที่ตัวเองชอบ พอเจอนาโอยะทำให้เธอมีแรงผลักดันมากขึ้น เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีมากกว่าความน่ารักครับ ลิกานะครับ แฟนสาวคนที่สามมั้งยูทูบเบอร์อกโตนะครับ ที่ดันรู้ความลับเรื่องคบซ้อนของนาโอยะจนเกิดเรื่องมากมาย พอลิการู้จักนาโอยะมากขึ้น เธอดันชอบไปอีกคนชิโนะนะครับ เพื่อนซากิที่สงสัยการกระทำของนาโอยะนะ เสียดายมีบทน้อยมากเลยอะนางน่ารักนะ เป็นเพื่อนที่ดีมาก และแอบชอบนาโอยะตั้งแต่แรกด้วย แต่ไม่บอกใครเพราะเป็นแฟนของเพื่อนครับ นาโอยะชอบความตรงไปตรงมาของแกนะ พยายามจะทำให้ทั้งสองมีความสุข ไม่ไปทางใดทางหนึ่ง ถึงความตรงไปตรงมาจะมีส่วนที่ผมคิดว่าน่ารำคาญบ้างก็ตาม เอาจริงๆอ่ะ นางโอยะเป็นตัวละครที่ดีนะ ตัดเรื่องความเพี้ยนตรรกะไป แกมีความจริงจังเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งดี แม้กระทั่งเรื่องคบซ้อนอ่ะ ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อคนรัก อย่างสารภาพรักกับซากิเนี่ย สารภาพรักมาตั้งแต่ประถมจนในที่สุดได้คบกันจริงๆ รวมถึงนาริสะที่นาโอยะเห็นความพยายามและไม่อยากทิ้งความรู้สึกที่เธอทำให้หายไป เลยตั้งใจคบซ้อน แม้จะลำบาก หรือคนไม่ยอมรับ นาโอยะก็ไม่ยอมแพ้และจะทำให้เห็นว่าการคบสองคนไม่ได้แย่เลยครับ เพลงประกอบนะครับ ฟังเพลินทั้งเพลงเปิดและเพลงปิดครับ สรุปนะครับ ถ้าชอบความกาวบ้าบอของอโหเยโง่เนี่ย เรื่องนี้ไม่แพ้กันเลยนะ ถอดสมองดูรับความกาวและน่ารักได้เลย แต่ถ้าอยากลองดูลองดูสัก หนึ่งถึงสอง ตอนได้ ถ้าชอบก็ดูต่อได้สบาย แต่สำหรับผมแนะนำนะ ถ้าผ่านตอนแรกมาได้เนี่ย ตอนหลังๆจะดูเพลินมากครับ ตอนหาข้อมูลว่าใครกำกับเนี่ย อึ้งนะ ไม่คิดว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกับอาตาจิทูชิมาบุระหลายซีนกำกับได้ดีอยู่ครับ ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ช่อง YouTube Build Thailand นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ReviewAnime ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ ช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何。